SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชชามน สยามกลการจัดงานฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ภายใต้แนวคิด เจ็ดสิบ ปี Shift Together ดรพรเทพพรประภา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการจำกัด พร้อมด้วยครอบครัวพรประภา คณะผู้บริหารและพนักงานกลุ่มสยามกลการ ร่วมเฉลิมฉลองการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีสยามกลการ ภายในงานมีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ แก่พนักงานอายุงานครบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี และพนักงานเกษียณ การบรรยายจาก Guest Speaker และงาน SMG Executive Meeting สองพันยี่สิบสอง การแสดงโชว์จากกลุ่มโคมาสุบางนา และสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับแบงคอก และ SMG Executive Night Party และมีพิธีมอบทุนการศึกษาและสื่อมวลชนจำนวน สองร้อยแปดสิบสาม ทุน และการแสดงโชว์จากน้องๆวง Yes Indeed ณ อาคารสยามกลการ GS Battery ร่วมระเบิดความมันใน ten Fight ten Presented by GS Battery Season สาม GS Battery ชวนชาว SMG ร่วมระเบิดความมันสะท้านวงการมวยอีกครั้ง ห้ามพลาดกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของรายการ ten Fight ten Presented by GS Battery Season สาม เตรียมพบกับยอดมวยดีกรีระดับแชมป์โลก บัวขาวบัญชาเมฆ ครั้งแรกกับบทบาทโค้ชทีมดำ ไม่ได้แลกด้วยหยดเลือด แต่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี ติดตามชมได้ที่ Workpoint ยี่สิบสาม พร้อมเปิดสังเวียนตุลาคมนี้